คำเตือน อย่าดูถ้าคุณมีภาระทางการเงิน เพราะคลิปนี้ทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแมวนำโชคนะครับผมแล้วเราก็กลับมาในเกมแปะแมวกันอีกแล้วนะครับว้าวโอเควันนี้เราจะมาเล่นกันในทุนสองร้อยเนาะ เราไม่สามร้อยแล้วไม่หนึ่งร้อยแล้วมาสองร้อยกันกันเลยดีกว่าครับผมเรียกว่าอยู่ตรงกลางนะครับ <laughs> เอาละ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมฝากกดไลค์ subscribe และกดแชร์กันด้วยนะครับผมถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่กดกระดิ่งกันด้วยนะครับไป เอาเริ่มมาก็ดีเลยแฮะแมวมาแล้ว อู้ใช้ได้ไป ช่วงเวลาที่ผมเล่นนี่คือประมาณห้าโมงถึงหกโมงนะครับประมาณหกโมงกว่าเนาะโอเค ไป ไป อู้ใช้ได้ ยาวๆนะครับยาวๆ แล้วก็ผมขอ เลื่อนคลิปทำสองคำวันละสองคลิปไปก่อนนะครับ <laughs> ช่วงนี้ ธุระมันเยอะจริงๆ เดี๋ยวมันกลางเดือนเดี๋ยวมันกลางเดือนหน้าผมจะทำวันละสองคลิปเลยแล้วกันเนาะอะไรต้องขออภัยในกับคนอื่นด้วย <laughs> เดี๋ยวประมาณเดี๋ยวผมทำคลิปสองเดือนทำสองคลิปให้เดือนเดือนหน้าอู้แตกอู้ อู้ ว้าว สามร้อยแล้วว้าวกลายเป็นกลายเป็นทุนสามร้อยเลยฮะไปต่อ อืมใช้ได้ฮะไป ตื้อตื้อมามามาสิ มาอู้ใช้ได้ ใช้ได้เลยแฮะ สุดยอดจริง เอาเรื่อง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  อู้ติดง่าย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  ติดง่ายเหมือนกันนะอ๋อผมขอจะพูดต่อเลยว่า อ่าเดือนหน้ามันครึ่งมันมันกลางเดือนหน้าผมจะลงมาสองคลิปนะผมเดี๋ยวช่วงนี้ผมติดธุระมันเยอะหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ ดูซิว่าเราจะกำไรอีกเท่าไหร่จริงๆแล้วกำไรมาประมาณ แล้วกำไรเยอะแล้วนะแต่เราต้องรอดูว่าเราจะกำไรอีกหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม ถ้าได้กำไรอีกเนี่ยดูดีเลยกำไรเพิ่มอีกเท่าไหร่กันเชียว ว้าว เฮ้ยห้าร้อยแล้วเราได้กำไรมาสามร้อยแล้วนะ รวมไปเสร็จแล้วเนี่ยเออ เกือบห้าร้อยแล้วนี่ ชึบอืม มีช่วงหกนี่บอกเขาเล่นถ้าเล่นเป็นเวลาแมวแบบแมวได้เป็นเวลาไงก็แตกอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมมันไม่ต้องแบบซีเรียสเลย อู้ว้าว ว้าวแล้วก็ว่าถ้าเกิดมันไม่แตกก็อย่าพยายามเล่นกันนะมันจะเสียไปหมดเลยนะจริง <laughs> อู้ใช้ได้ ว้าวห้าร้อยเฮ้ยห้าร้อยแล้วเออ เฮ้ยดีเกินนะดีเกินนะท่านผู้ชมนะ นะครับท่านผู้ชมนะ มันโอ้โห รอบสุดท้าย หกร้อยต้องมาแล้ววันนี้ต้องหกร้อยต้องมาหกร้อยเอ้ยหกร้อยขึ้นไปอีกขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป เจ็ดร้อยนะโอ้ยหกร้อยเจ็ดร้อยต้องมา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 วันนี้ วันนี้เจ็ดร้อยต้องมา ปึ๊บเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสามสิบเก้าเจ็ดร้อยสามสิบเก้านะผมรวมไอ้ตัวเมื่อกี้ไปอีกก็ประมาณก็ช่างมันเถอะไม่อยากคิดไม่คิดเยอะ <laughs> อ่าโอเค งั้นก็คงต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับผมเล่นและอย่าโลภล่ะถ้าโลภแล้วจะเสียกันหมดนะครับ ฝากกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับ มาที่ว่าเร็วยังต้องแพ้ลานะครับเพราะลาไปก่อนครับ